ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ หลายๆ สื่อของประเทศมาเลเซีย ได้มีการรายงานถึงการที่นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเป็นจำนวนมาก ได้มีการเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย ซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยเป็นอย่างมาก ซึ่งจากประเด็นนี้นี่เองนะครับ ก็ได้มีชาวมาเลเซียได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็น ว่าทำไมชาวมาเลเซียถึงชื่นชอบการเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยเป็นอย่างมาก เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไร ติดตามได้ทาง Up Comment ได้เลยครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยบริการ YouTube Premium ของแท้ราคาถูก 55 บาทต่อเดือน ดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุด ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ ใช้ได้หลายอุปกรณ์ ฟังเพลงขณะล็อกหน้าจอพร้อมใช้งานแอป YouTube Music ฟังเพลงฟรีๆ ปลอดภัยสมัครง่ายใช้แค่อีเมล มีแอดมินดูแลทุกขั้นตอน ไม่มีสัญญาผูกมัดยกเลิกได้ทุกเวลา ที่บอกว่ามาจากช่อง Up Comment รับวันใช้ฟรีเพิ่ม 5 วัน สนใจคลิกลิงก์ด้านล่างหรือสแกน QR Code หรือแอดไลน์ @tube360 ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานี้ หลายๆ สื่อใหญ่ของประเทศมาเลเซีย ได้มีการรายงานข่าวถึงการที่มีชาวมาเลเซียเป็นจำนวนนับแสนคน ได้มีการเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย สืบเนื่องมาจากช่วงวันหยุดยาว และรวมถึงเป็นวันปิดเทอมของเด็กๆมาเลเซีย ยกตัวอย่างเช่นสำนักข่าวชื่อดังของมาเลอย่างมาเลเมลนะครับ ได้มีการระบุถึงการที่นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย ได้มีการเดินทางเข้าสู่จังหวัดสงขลากันอย่างหนาแน่น จนทำให้การจราจรบริเวณด่านสะเดาและรวมถึงด่านประดังเบซา มีการจราจรที่หนาแน่นจนถึงขั้นติดขัด และนอกจากนี้นะครับ สื่อของมาเลเซียยังได้มีการระบุถึงโรงแรมกว่า 400 แห่ง ซึ่งมีห้องพักมากกว่า 30,000 ห้อง ถูกจองเต็มในช่วงวันหยุดยาว ซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยได้กว่า 1,000 ล้านบาท โดยประเด็นที่น่าสนใจนะครับ เกิดจากการระบุข้อมูลของนายลุตฟาฮาซิม ซึ่งเป็นอาจารย์จากมหาวิทยาลัยอิสลามนานาชาติมาเลเซีย ที่ได้มีการแชร์ประสบการณ์การเดินทางเข้ามายังภาคใต้ของประเทศไทยมาเป็นเวลากว่า 30 ปีแล้ว โดยทางนายรุตฟานะครับได้มีการระบุว่า ด้วยระยะการเดินทางที่สั้น ที่พักราคาไม่แพง การหาอาหารฮาลาลที่สะดวก นั่นทำให้ภาคใต้ของประเทศไทย เป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย ที่ให้ความสะดวกสบายและความน่าพึงพอใจ ไม่ว่าจะเป็นที่หาดใหญ่ กระบี่หรือว่าภูเก็ต ที่เป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมของชาวมาเลเซีย และนอกจากนี้ยังมีระบบขนส่งสาธารณะที่มีประสิทธิภาพทั้งทางบกและทางอากาศ ในขณะเดียวกันนะครับ นายรามลาอับดุลราชิต ซึ่งเป็นครูชาวมาเลเซียรายหนึ่งจากรัฐซาบา ได้มีการออกมาแบ่งปันประสบการณ์การท่องเที่ยวที่จังหวัดปัตตานีว่า สถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยนั้น มีอาหารฮาลาลที่อร่อย และยังมีราคาไม่แพงอีกด้วย ต้มยำที่นั่นมีรสชาติดั้งเดิมและอร่อยกว่า อาหารทะเลก็สด แถมยังมีการนำเสนอได้อย่างสวยงาม และนอกจากนี้ที่ปัตตานียังมีอาหารพื้นเมืองหลากหลายชนิดที่แสนอร่อยอีกด้วย และนอกจากนี้นะครับทางสื่อมาเลเซียก็ยังได้มีการวิเคราะห์ถึงความนิยมในการเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยของชาวมาเลเซียด้วยว่า ในระยะ 2 ปีที่ผ่านมาดูเหมือนว่าความนิยมท่องเที่ยวในประเทศไทยของชาวมาเลเซียนั้นจะพุ่งสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์โดยเมื่อปีที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวจากมาเลเซียครองสัดส่วนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้าไปเที่ยวในประเทศไทยสูงสุดที่ 4,600,000 คน และเทรนด์ดังกล่าวดูเหมือนว่าจะไม่มีวี่แววที่จะลดลงแต่อย่างใด เนื่องจากวันหยุดนักขัตฤกษ์วันฮารีของมาเลเซีย มีชาวมาเลเซียนับแสนคนเดินทางเข้าไปท่องเที่ยวในประเทศไทย ทั้งนี้นะครับจากความคิดเห็นของสื่อมาเลเซีย และรวมถึงชาวมาเลเซียที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น ต่างก็ออกมาพูดถึงการที่มีชาวมาเลเซียนั้นชอบเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย มากกว่าเดินทางท่องเที่ยวในประเทศตัวเองซะอีก ซึ่งชาวมาเลเซียต่างก็ได้มีการระบุถึงเหตุผลหลาย ๆ อย่างนะครับ เช่นในเรื่องของความคุ้มค่า ไม่ว่าจะเป็นค่าที่พัก ค่าอาหาร หรือว่าการช้อปปิ้งซึ่งถูกกว่าในมาเลเซีย รวมถึงแหล่งท่องเที่ยวในประเทศไทยนั้นมีความหลากหลาย ซึ่งนอกเหนือจากภาคใต้แล้วนะครับ กรุงเทพมหานครและเชียงใหม่ ก็ยังเป็นอีกหนึ่งในจุดหมายปลายทางยอดนิยมของชาวมาเลเซียอีกด้วย ซึ่งประเด็นนี้เองนะครับ ชาวมาเลเซียก็มองว่าสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยนั้น ได้รับการพัฒนาเป็นอย่างดี มีการเดินทางที่สะดวกและตอบสนองกับการท่องเที่ยวที่หลากหลายมากกว่าในมาเลเซีย และนอกจากนี้ยังมีการพูดถึงเรื่องของตลาดกลางคืนที่ได้รับความนิยมจากชาวมาเลเซีย วัฒนธรรมต่างๆ ที่หลากหลายของประเทศไทยนั้น ก็ได้รับความสนใจจากชาวมาเลเซียเช่นกัน และรวมถึงอีกหนึ่งประเด็นที่มีการแสดงความคิดเห็นเป็นอย่างมากนะครับ ก็คือความรู้สึกอิสระเสรีที่ประเทศไทยนั้นให้ได้มากกว่าประเทศมาเลเซีย มาลองฟังความคิดเห็นของชาวมาเลเซียกันครับ ท่านแรกครับเขาบอกว่า ชาวมาเลเซียตอนเหนือของเราไปประเทศไทยเพื่อเสรีภาพ ในขณะที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้ได้มีการพูดถึงรัฐบาลมาเลเซียเล็กน้อยนะครับเขาบอกว่า แล้วเราจะมีกระทรวงการท่องเที่ยวไว้เพื่ออะไรล่ะ พวกเราผู้เสียภาษีจะต้องจ่ายเงินเดือนให้กับรัฐมนตรี ที่ไม่รู้ว่าพวกเขานั้นรับผิดชอบอะไรบ้าง และพวกนั้นได้สร้างประโยชน์ทางเศรษฐกิจให้กับพวกเรามากเพียงใด มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้ก็เป็นอีกท่านที่ได้เข้ามาพูดถึงความอิสระเสรีของประเทศไทยนะครับ โดยเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า บางทีคนมาเลเซียก็ชอบเหยียดเชื้อชาติ คนไทยโดยทั่วไปแล้ว มีวัฒนธรรมเสรีนิยม และยอมรับความแตกต่างทางวัฒนธรรมมากกว่า นั่นคือเหตุผลว่าทำไมประเทศไทยจึงดึงดูดผู้อื่นให้เข้ามาเยี่ยมเยือนประเทศของพวกเขา ผมคิดว่าบางครั้ง ชาวมาเลเซียนั้นใจแคบ และชอบสร้างความตึงเครียดโดยไม่จำเป็น ซึ่งมันทำให้เราสูญเสียรายได้จากการท่องเที่ยว ซึ่งมันไร้สาระมาก มาต่อกันที่ความคิดเห็นของชาวมาเลเซียท่านต่อไปครับ สถานที่ท่องเที่ยวมากมายหลายแห่งในมาเลเซียนั้น ไม่ได้รับการดูแลอย่างดี แถมยังมีราคาที่แพงมาก แม้แต่ตั๋วเครื่องบินยังมีราคาแพง การไปประเทศไทยก็เหมือนกับที่คุณได้ไปเที่ยวต่างประเทศ คุณได้เห็นวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของคนอื่นๆอีกด้วย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับ มาเลเซียควรจะมีการพิจารณาตัวเองเกี่ยวกับเรื่องนี้ หาดใหญ่ไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวยอดนิยม แต่ว่าก็มีชาวมาเลเซียเป็นจำนวนมาก มุ่งหน้าไปที่นั่นในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์แบบยาวๆ ความคิดเห็นต่อไปครับ ดี หวังว่าจะมีคนไปเที่ยวต่างประเทศเพื่อพักผ่อน และได้สอนบทเรียนดีๆให้กับผู้ประกอบการการท่องเที่ยวในท้องถิ่นบ้าง ราคาในช่วงวันหยุดปิดเทอมนั้น มันแพงขึ้น 2-3 เท่าในมาเลเซีย นี่คือการสังหารคนในท้องถิ่นเพื่อชดเชยรายได้ที่สูญเสียไป ความคิดเห็นต่อไปครับ ประเทศอื่นเขาต้อนรับพวกเรา แต่ว่าประเทศของเรานั้นไม่ ฉันไม่อยากพูดอะไรมาก ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้ได้มีการออกมาให้เหตุผลในการเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้เรากำลังพูดถึงเรื่องอะไรกันอยู่ ตอนนี้คนมาเลเซียไปเที่ยวพักผ่อนแบบสบายกระเป๋า แถมยังได้รับการดูแลที่ดี และยังมีราคาถูกกว่าครึ่งต่อครึ่ง ราคาอาหารก็ถูกกว่า แล้วทำไมพวกเราถึงจะไม่ไปล่ะ แถมการเดินทางไปภาคใต้ของประเทศไทยก็ง่าย เที่ยวบินก็ราคาถูกเช่นเดียวกัน รัฐบาลมาเลเซียไม่ควรออกมาบ่นเรื่องนี้ แต่ควรคิดว่าจะทำยังไงให้ชาวมาเลเซียสามารถเพลิดเพลินกับวันหยุดดีๆ ในราคาที่เหมาะสมในมาเลเซียได้ เอาละครับ เราจะมาปิดท้ายก็ด้วยความคิดเห็นของชาวมาเลเซียท่านนี้กันนะครับ ได้เขาแสดงความคิดเห็นว่า ผมคิดว่ามาเลเซียจะต้องมีการคิดใหม่ทำไม แล้วเรามาดูกันว่าทำไมชาวมาเลเซียถึงไม่ยอมเที่ยวพักผ่อนในประเทศของตัวเอง เราไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่เพียงพอหรือเปล่า หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวของเรานั้นไม่ทันสมัย หรือว่าไม่มีการปรับปรุงหรือเปล่า หรือว่าเรามีบริการด้านการท่องเที่ยวที่ไม่ดีหรือเปล่า ครับผม และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ